ไปแล้วไปแล้ว
ต่อ EP 2นะทุกคน
หิวข้าวหิว
จากการกระดูกขุก EP 2
อ้าวไปเอาซอสมาให้หน่อย
ฮะ
ซอส
ที่สุดยอด
หิว
ไม่
หิวข้าวจะกินข้าวก่อนไหมกับไข่นั่นน่ะ
ไข่นะ
รอผมรอพิซซ่าเอา
ไข่อะไรอ่ะ
ทำไม ขาหมูอ่ะ
โคตรแตก
ไข่ขาหมู
เออ
กินข้าวครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮลิคอปเตอร์
หรือจะกินรอพิซซ่า
เฮลิคอปเตอร์
กินรอพิซซ่า
ไม่จะรอพิซซ่าหรือจะกินขาหมูรอ
กินรอพิซซ่า
โอเค
โอ้โหทุกคนเจ็บมาก เจ็บมากทุกคนเจ็บแบบเจ็บมากๆมาเล่น EP 2นะ อันนี้เลเวล5มันจะใช้เอาใช้งานได้หรอ ปลดล็อกไหม ปลดล็อกไหม ปลดล็อก ผมจะใช้คอมโบให้ดูนะคุณ
จะบอกทุกๆนะว่าแล้วยังไงต่อไฟมันเปิดแล้วเนี่ย เฮ้ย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 อย่าตามพี่อย่าตามพี่ขอร้องน้องอย่าตามพี่ขอร้องน้องอย่าตามโอ้ชิคกี้มันฉันจะรอดแล้วนะชิคกี้ ทำไมจะน่าตึงตัวแดงขนาดนั้นวะเนี่ย นายนายแล้วอย่างนั้นเหรอชิคกี้
ทุกคน เนี่ยใช้ตัวแรกลงมาใช้ skill แรกตัวที่สองใช้ skill ออกมาแคบ ไม่นะ ไม่ออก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 สวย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  โอ้ยกระดูกแตกแล้วอะไรไง จับวันนี้เหรอไม่ได้นะเอาจับวันนี้จริงๆด้วย เอาอุ้ยอะไรเนี่ยอู้แต่ได้เงิน
ฉันจะตายตรงนี้ละมั้งเนี่ย
โอ้
ก็เพราะเป็นไม้ทุงๆไงมันก็เลยไม่
ทุกคนลงต่อทุกคน
อ่ะ
กินแล้ว
เต้ย เออ เออ โดนเข้าไปเออ
เออนะ พอไหมเนี่ย
วันนี้พวกเราจะมาเติมโรบัค ไก่มาเปิด
เอ้ย
ถลายกับพื้นเลย
เอาเวลาเดินก่อน เออ ตี到你另外的到，我想比个呼吸。
เสียงอะไร ภาษาอะไร
ไม่รู้
โอ้ เร็ว
4 มกราคม
เออ
5 พฤษภา
เออ
6 มิถุนายน
เออ
7
เออ
กรกฎาคม
เออ
8 สิงหา
เออ
ไป
จบแล้วเหรอยัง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 
เร็ว
ยังยัง
ว่า อ้าว
ยังไม่จบทุกคน
ม้าสี่ตัวมีหนึ่งขาม้าหนึ่งขามีสี่ตัว ฮะ
ก็ลงไปสิ
ม้าสี่ตัวมีหนึ่งขาม้าหนึ่งขามีสี่ตัว
ลงไปสิ ลงสักที
ม้าสี่ตัวมีหนึ่งขาม้าหนึ่งขามีสี่ตัว เป็นตัว
ทุกคนนี่คือเสียงดัง เดี๋ยวได้ยินเสียงหรือเปล่า ที่ข้างหลังฮะ
ว้าวโลกอันกว้างใหญ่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 เฮ้ย
หลังขาดเป็นรูเลยเจ๊
เอ็นเจ
ไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแหละแล้วเราเนี่ยเราอยู่ในหอคอยที่มีชื่อว่าเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์หรือหอคอยที่จีนนั่นเอง
กลับกัน
โอ้ยเจ๋งแจ๋วสุดยอดไปเลย
ซึ่งอันนี้เป็นโลกใหม่ที่เราเพิ่งมาถึง และนี่ฉันบอกเลยนะว่าหอคอยเนี่ยปีนแบบว่าช้ามากๆเลยอะมันจะโอ้โหนี่มันแบบว่ามีปีกสีเหลืองสุดเท่แล้วแหละปีนช้าขนาดนี้เลยอะไรกันเนี่ย
โอ้ปีนช้าอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยวันนี้เราน่าจะ
ช้าตรงไหนอะพี่เนี่ยไม่เห็นจะช้าเลยอะก็ไวดีนี่นา
เฮ้ยโอ้โหโอ้ my god อะไรของเธอเนี่ยปีนเร็วชะมัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาคุยกันก่อนเลยเอ็นเจ
เฮ้ยอะไรของนายอ่ะ
เราเพิ่งมาถึงโลกนี้กันไม่ใช่
ถึงโลกที่5ถึงโลกที่6ไอ้โลกที่8ดีกว่าโลกที่8ไหนก็ละ ไหนๆก็ละไหนๆก็ละ ไหนขนาดนี้ละ ไหนๆก็มาขนาดนี้ละโลกที่8ไม่ คลิปจบโลกที่8บอกเลย ไม่กระดูกแตกก็ไม่รู้พูดยังไง ไม่กระดูกแตกก็ไม่รู้พูดยังไง ไม่รู้จะพูดกระดูกแตกก็จะพูดยังไงละ ไม่กระดูกแตกพูดยังไงละเอ้ย เดี๋ยวเก็บเงินไปเรื่อยๆจะกดไปถึงโลกที่8นะครับ เดี๋ยวเก็บเงินไปเรื่อยๆเลย ไปกันเลย แล้วตัดคลิปไปเรื่อยๆนะคะช็อตไหนที่มีช็อตเด็ดๆเดี๋ยวจะถ่ายเอาไว้นะคะ แต่ตอนนี้ยัง ไปเจอเลยขอให้จบที่เงินก็จะดูเงินหน่อย
มีคนพบเห็น
ลากเข้าไปหยุด
ต่อมาเด็กๆสี่คนได้หาย
1,600โต
มีบางอย่าง
เดี๋ยวจะคลิปตอนที่ได้เยอะๆนะครับ 15,000 30,000 11,000 12,000 15,000 16,000นะฮะแล้วก็เปลี่ยนไปโลกที่5กันเลย
ตอนนี้ไปก่อนเรามาเล่นสายนี้ดีกว่า
เดี๋ยวไปกันไปไวๆเลย
เราเล่นสาย damage ล้วนดีกว่า
เดี๋ยวไปจนถึงประมาณที่จะสามารถที่จะไป
อัปเกรด
โลกที่6ได้นั่นเอง
อ้าวน่าจะเป็น
29,000 13,000 โอเคก็จบเขาก็คือนั่นนี่นะเดี๋ยวเราสุดท้ายก่อน
เอ้า นี่คือ หรือ เล่นสายที่เราชอบเล่น
นี่12,000
เมื่อก่อนสิเดี๋ยวผมตายก่อนนะ
เหนื่อยนะ
ผมอยากเล่นสาย damage body วิ่งชนคนอื่น
ก็วันนี้สำหรับพอแค่นี้ก่อนนะไปดูข้อสุดท้ายกันเลย
FC อะไร อ๋อโอเค
สวัสดีก็พอแค่นี้กันนะครับ
โอเคเดี๋ยว
ชัว อะนี่โหมดที่ผมอยากเล่นมานาน
ก่อนก็ได้
นี่ทุกคนอาจจะอยากเห็นจะเลยนี่อยู่แล้ว
จะไปเล่นสายชน
อ่ะ นี่อ่ะ
ผมชอบเล่นมากนะครับเกมนี้
เอา
วิ่งชน อะไรทั้งสิ้นอ่ะทุกคนวิ่งชนอย่างเดียวอันนี้
เดี๋ยวให้ 2รอบนะ
ไม่เอา Robux เนี่ยเดี๋ยวมันไม่แฟร์นะทุกคน ประมาณนี้แหละ
เอ้ยเอ้ยอ๋อ โอ้ย
สีม่วงสีม่วงฟาร์ม เราเอาเป็น
จำได้
ใช่ครับอันนี้คือยิงรัวขึ้นครับ โอเคเข้าใจแล้ว
นอนตาย
นี่ครับ ยิงรัวมากตอนนี้
อ่ะโดดอีกรอบนึงโดดอีกรอบนึงโดดอีกรอบนึง
เหลืออันสุดท้ายครับทุกคนอันนี้เป็น bullet hell นะครับก็คือเลือดของเขาเนี่ยเลือดจะได้เอาไว้ ผมถอยก่อน ผมถอยแป๊บนึงครับทุกคน
ไปเลย
โอเคอัพเลือดอัพเลือดกระสุนเอาไว้เต็มเอาไว้เต็ม
อยู่หน้าบ้านฮะ
ถอยหรือเปล่า
หรือเปล่า
ทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่ว่า ผมกำลัง
ไม่ได้ยินเสียงกันเลย
หรอ
ได้ตอนไหนนะ เปลี่ยนได้
โอ้ยทุกคน
เมื่อกี้ผมลืมเลือด
โอ้ยโอ้ยชอบเป็นอะไรที่เสียงนี้ ลงได้ไหม โอ้โห
เลือดกระสุนเรายังน้อยนะครับทุกคน
โอเคจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนมา ตัวนี้
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อน อ่ะเจอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ